ลังอภิสัมโพธิงสัมพุชิตวาตถาคโต ปัทมังยังอเทเสสิธัมมจักกังอนุตตรังสัมมาเทวะปวัตเตนโตโลเกอปปติวัตติยัง ยะถาคตาอุโภอันตาปฏิปติจมัชชิมาจตุสวาริยสัจเจสุวิสุทังญาณทัสสนังเทสิตังธัมมราเชนะสัมมาสัมโพธิกิตตนัง นาเมนวิสุตังสุตังธัมมจักกัปปวัตตนัง เวยากรณปเทนะสังคีตัมตัมพนามาเส เอวเมสุตังเอกังสมยังภะคะวะภาลานัสสิยังวิหารติอิสิปตนิมิคทาเยตัตระโคปะ ปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเว ปะภชิเตนะนะเสวิตาภายโยจายะ สุกามสุขันลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปถุชนิโกอนาริโยอนาถสันหิโตโยจายะอัตตกิลมัฏฐานุโยโค โคอนาริโยอนาถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมมะ ชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณี นกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมาชิมา
ปฏิปทา
ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพ นายสังวัตติอายเมวะริโยอาทังคิโกมาโคเสยยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมา
สังกัปโปสัมมาวาจา
สัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายา สัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทา คเตนะภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายาภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติอิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขา ปิทุกขามรณัมปิทุกขังโส
ไปหาหนังสือมา
กปริเทวทุกขโทมานัสสุปายาสาปิทุกขะอาปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิป
ไปหาหนังสือมาไหม ไปหาหนังสือมา หนังสือทำวัดนั่นน่ะ หนังสือทำวัดน่ะ
โคทุกโขยัมปิชังนรภปิตัมปิทุกขังสังขีเตนะปัญจุปา
ทานาขันธาทุกขา
อิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโกโนภวิกานันทิราคสหกตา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  ทิพินันทินีเสยยทิทังกามตัณหาภาวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโทอริยสัจจังโยตัสสะเย หายาเสสวิลาคนิโรโทจาโคปฏินิสาโคมุติอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง วะอริโยอาทังคิโกมาโคเสยยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ
อิทะ
ทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุ อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเว อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโย สัจจังปหาตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง
อุทปาทิปัญญาอุทปา
ทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหินันติเมภิกขเวปุเพ สุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจังติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปา
ทิวิชาอุทปาทิอา
โลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจัง ชิกาตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจังชาชิกตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเม
สุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ
ทิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง
อุทปา
ทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวกีวันจะมีภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวัง
วะ
ปนวัตัง
ทวา
ทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสินิวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรัมมเก
สาสมณพรหมนิยาปชาย
สติว
มโนสาย
อนุตตรังสัมมาสัม
โพธิงอภิสัมโพโธปัจ
จัญ
ญาสิง
ยโตจะโคเมภิก
ขเว
อิเมสุจตุ
สุอริยสัจเจสุเอวันติ
ปริ
วัตังทวาทสาการัง
ยถา
ภูตังญาณทัสนังสุวิสุทธิง
อโหสิอาทาหังภิกขเวสเทวเก
โลเกสมาระเกสพระมเกสสมณพรหมนิ
ยา
ปชาย
สเทวม
โนสาย
อนุตตรัง สัมโพ
โพธิงอภิสัมโพโธปัจจัญญาสิง
ญาณังจะปนเมทัสสนังอุทปาทิอโกปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินาทิธานิปุนะภโวติธรรมโวจะภควาอาตมานะปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุอิมัสสมิงจะปนเวยกรณาสมิงพัญญมาเนอายาสมโต
โกนทัญญา
สวิรชัง วิติมาลังธรรมจักขุงอุทปาทิยังกิสมุทัยธรรมังสาพันตังนิโรธธรรมังติปวัติเตจะภะคะวตาธรรมจักเกภมาเทวา
สาธรรมโนสาเวสุง
ภะคะวตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิกทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัติตังอาปฏิวัติยังสมเนนวาพรหมเนนวา
เทเวน
วามาเลนวาธัมมุนาวาเจนะจิวาโลกัสมิติ ภุมมา
นังเทวานังสัทธังสุตวา
จตุ
มหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุง
จ
ตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิ สาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติง
สานัง
เทวานังสัทธังสุตวาย
ามาเทวาสัทธมนุสา
เวสุงยามาติงเทวานังสัทธังสุตวา
ตุสิตา
เทวาสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานัง
ทัง
สุตวานิมมานรติเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวา
ปรนิม
มิตวสวัตติเทวาสัทธมนุสาเวสุง
ปร
นิมมิตวสวัตตินังเทวานังสัทธัง
สุตวาพมกายิกา
เทวาสัทธมนุสาเวสุงธัมมกา สุตวา
ปริสชาเทวาสัทธมนุสาเวสุงธัมมปริชานังเทวานังสัทธังสุตวาพามปโรหิตา
เทวาสัทธมนุสาเว
สุง
ธัมมปโรหิตานังเทวานัง
สัทธังสุตวาพาม มหาพมมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงมหา
พรหมานังเทวานังสัทธังสุตวา
ปริตตาภาเทวาสัทธมนุสาเวสุงปริตตาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอปมานาภาเทวา
สัทธมนุ
สาเวสุงอปมานาภานังเทวานังสัทธังสุตวา อาภัสราเทวาสัทธมนุสาเวสุงอาภัสรานังเทวานัง
สัทธัง
สุตวาปริตสุภาเทวาสัทธมนุสาเวสุงปริตสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาอปมานสุภาเทวาสัทธมนุสาเว สุงอปมาณสุภานังเทวานังสัตตังสุตวาสุภาคินหกาเทวาสัตตมนุสาเวสุงสุภกินหกานังเทวานัง
สัทธังสุตวา
เวหภลาเทวาสัตตมนุสาเวสุงเวหภลานังเทวานัง
สัทธังสุตวา
อวิหาเทวาสัทธมนุสาเวสุงอวิหานังเทวานังสัทธังสุตวาอัตตปาเทวาสัทธมนุสาเวสุงอัตตปานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทัสสะเทวาสัทธมนุสาเวสุงสุทัสสานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทัสสีเทวาสัทธมนุสาเวสุงสุทัสสีนังเทวานังสัทธังสุตวาอคนิธาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตังภควตาภาราณสิยังวิสิปตเนมิกทาเยอนัตตรังธัมมจักกังปวัต
ติตัง
อาปฏิวัติยังสมเนนวาปามเนนวาเทเวนวามาเลนวาธัมมุนาวาเจนะจิวาโลกัสมินติ
อิติ
อิติหเตนะคเนนะเตนะโมเตนะยาวะพัมมโลกะสัตโตอาภุคาชิอายังจัตสสหสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปวิปมานุจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุละหุสิอติกัมเมวะเทวานะเทวานุภาวังอัตโคภควะอุทานังอุทานิสิอัญญาสิวัตโภโก อัญญาสิวัตโภโกทัญโยติอิติหิทังอายสมโตโก สะอัญญาโกทัญโยตเววนามะ